ผมอยากได้ความรู้อยากมีทักษะ skill ชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อยากมีสังคมที่กว้างขึ้นด้วยครับ
ถ้าถามคนอื่นว่าอยากได้อะไรจากรั้วมหาลัยนี้ เขาคงตอบเป็นความรู้มั้งคะ แต่ส่วนตัวคุกกี้อยากได้อิสระและประสบการณ์นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
For my ideal university, I would likely to be having a lot of people because communication, community is very important for everybody. We know that you going on university is learning to get a bachelor. However, bachelor degree is not only the key point of a life, but people, environment, and power. What is that power? That power, I think, is the happiness that we gain and the possessive things that we can gain for our people or for our community.
หนูเคยมา Open House ที่นี่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆ แล้วก็อาจารย์ที่นี่อบอุ่นเป็นกันเองมากค่ะ ให้คำแนะนำดีว่าอยากจะเรียนอะไร แล้วก็ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูสามารถเลือกที่จะเรียนในสาขาที่หนูชอบได้ในสิ่งที่หนูชอบค่ะ
ด้วยส่วนตัวศึกษามาแล้วค่ะว่าคณะวิทยาการจัดการเราเนี่ยมีสาขาที่หนูอยากเรียน ก็คือสาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่มันแตกแขนงออกมาจากสาขาบริหารธุรกิจค่ะ ซึ่งหนูเป็นคนที่ชอบทำงานเกี่ยวกับคนอยู่กับคนเข้ากับคนได้ง่าย ก็เลยสนใจจะมาเรียนมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ
เรียนคณะวิทยาการจัดการค่ะ ในคณะนี้มี 3 สาขาหลักๆ เลยนะคะ มีบัญชี เศรษฐศาสตร์ และบริหารค่ะ ส่วนตัวคุกกี้นะคะ เรียนบริหารค่ะ หลักสูตรของการเรียนบริหารนะคะ ควบคุมไปทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนบัญชี การตลาด การบริหาร หรือเรียนกฎหมายประมาณนี้ค่ะ
ความสุขในรั้วมหาลัยของหนูนะคะ คือการที่ได้มาเจอเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าหนูอะอยู่หอคนเดียว แล้วพออยู่คนเดียวมันคิดมากมันเหงาใช่ไหมคะเวลาที่ได้มาเจอเพื่อนๆเนี่ยคือมีความสุขมากและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หนูตัดสินใจมาเรียนที่นี่เลยก็คือบรรยากาศภายในรั้วมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ
กว่าผมจะมาถึงมหาลัยนี้ได้นะพี่ ผมก็ต้องเจอกับรถติดมลภาวะ ผู้คนวุ่นวาย พอผมเข้ามามหาวิทยาลัยแล้วปุ๊บเป็นอีกโลกหนึ่งเลย เสียงเงียบมาก เราได้ยินเสียงน้ำเบาๆ พอเรามองทางไหนเนี่ยมีแต่ต้นไม้และภาพเป็นสีเขียว
The best thing that I like about Suansunnantha University, well, I think it's about the hospitality. We all know that everybody has different families and different culture, right? But when we are together, the hospitality that everyone gives us is very, very kind. We can talk with everyone, even our friends, our teachers, or even the professors. They give us help and teach us as much as they can to improve ourselves.
นอกจากการเรียนนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยนี้คือเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งงานกีฬา งานเอ็มไซรับน้อง นันทนาการต่างๆนะครับ อย่างล่าสุดก็จะมีงานแข่งขัน e-sport ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ จะมีทางนอกรั้วด้วยนะฮะมีทั้งการประกวดมิสแกรนด์มีงานแข่งขันด้านต่างๆ ด้วยนะครับ มีทั้งการเรียนการสอนในรั้วและนอกรั้วแบบครบเครื่องเลยครับ
อย่างแรกเลยที่ผมได้คือครอบครัวครับ เพื่อนอาจารย์พี่น้องครับ ที่ผมได้การศึกษาเนี่ยก็คือคณะอาจารย์ ท่านสอนอบรมเรา มอบงานให้เรา มอบกิจกรรมให้เรา มอบให้เราเนี่ยมีคุณค่าของตัวเอง ผมภูมิใจมากๆที่ผมได้มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแห่งนี้ครับ
จริงๆ การที่จะเข้ามาในที่นี่น้องๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลยเพราะพี่รู้สึกว่าที่นี่เราไม่ต้องปรับตัวเยอะอะค่ะ เพราะว่าทุกคนเป็นกันเองทั้งอาจารย์แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะพูดคุยได้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะ ไม่ต้องเกรง
อยากจะบอกน้องๆว่าการเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ มันไม่ใช่แค่เข้ามาเรียนเฉยๆ แค่นักเรียนกับอาจารย์นะคะ แต่ที่นี่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยเหมือนตัวกีตาร์เองนะคะ ชอบทำกิจกรรม แต่ว่าตอนอยู่มัธยมเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ทำเลยค่ะ แต่พอขึ้นมหาลัยนะคะ ที่นี่เปิดโอกาสให้กับกีตาร์มากค่ะ ได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเลยนะครับ ยังไงก็เข้ามานี้บอกเลยว่าของกินเยอะมาก อย่างน้อยถือว่ามาเล่นมาสนุกกันนะครับ
For my juniors who would like to join us to be our family, we would like you to join this link. For us, we are very, very glad to be here today, and I would like you to see all of you for our next semester. See you again.
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ